อ่ะปั่นเอาเม็ดออกอ่ะเขาจะขายสดเลยไง ขายสดลงมามาแห้งที่เรา
ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ตีว่าชุดละสิบบาทเนาะ
สิบแล้วมงกุฎนั้นห้าบาท
ก็เป็นสิบห้า
มงกุฎนั่นน่ะ ใช่ มงกุฎมงกุฎมงกุฎแล้วแต่ใครจะเอาไง
ถ้าซื้อเยอะมันก็ถูกลงสั้นไปหรือเปล่า
ไม่ยากหรอกแต่ยากที่มัน
เดี๋ยวนะ
ยากที่จะทำยาก
จะท
ใช่
ที่จะลงนั่งทำพอทำแล้วจะตีกันแต่เวลาเวลาเราไปสอนที่ไหน
ได้เลย
เราจะแบ่งให้เลยนะ คนละเท่าไหร่มันจะได้ไม่ตีกัน
อ๋อ
แต่ดอกหญ้านี่สมมติแต่ถ้าถ้าตัวเองจะไปสอนมีปัญหาตรงที่ว่า มึงช่างของมึงเยอะของกูน้อย ลงมือวันที่เท่าไหร่
สมมุติว่า เนี่ยหมดเนี่ยอันเนี้ย
ก็ตีตีนั้นจะสองขีดใช่ไหมยี่สิบบาท
อ่ะอ่ะตีให้ ค่ะอ่ะ
ชุดนั้นเท่าไหร่นะสิบบาท
ำไม่มีใครเขาชำนาญเหมือนกับที่เรา
ใช่ใช่ใช่
อ้าวเอาขั้นตอนแรกเลยหนู
เป็นอยู่ทุกวัน
เอาแบ่งแบ่งแบ่งห้า
ช่างเสร็จอันนั้นสองขีดสองขีดแล้วเอาลงเอาลงจากกิโลค่ะเอาหนูเอากิโลออกค่ะ
แบ่ง
เลข
หนูหันกิโลมานี้สิลูกหัน
อ๋ออ๋อถูกถูกสองขีด
นี่ไงค่ะแล้ว
เฮ้ยนี่นี่หัน
สองขีด
ไม่ใช่ให้หัน
ตากล้องสิลูก
โอเคสองขีด
กล้อง
เออ
สองขีดแล้วก็มัดมาให้เราเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ต้องมาแยกอย่างเงี้ย
ไม่เดี๋ยวจะทำวิธีแล้วปุ๊บแล้วก็ใช่กรรไกรตัดลวดนะเดี๋ยวจะทำเป็นท่า
อันนี้
นี่ไงครู
เอาเอากรรไกรนู้นมาเอาก็
เอาไก่เก้านั่นแหละ
นี่ไงครู
ไม่กรรไกรนู้นดีกว่าห้า
เดี๋ยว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 เอาเอาเอาโทรศัพท์มาสิเดี๋ยวเราเราเอามั่ง
อันนี้ออก
ช่างสองกิโลช่องสองขีดก็
ไม่ส่งขีด
สองขีดไป
ช่างสองขีดก่อน แล้วก็ต้องแบ่งให้ได้ห้าอีก
แบ่งห้า
ใช่
แล้วก็มามัดก้น
แบ่งให้ได้เป็นห้ากรัมเล็ก
พี่เดี๋ยวหนูถ่ายส่งในไลน์ให้ก็ได้
ทีนี้เราจะต้องแต่งดูวิธีนี้นะคะ เนี่ย สมมติว่าที่เราซื้อไปก็เพราะ
อืม
เราเราต้องมานี้
ว่าไอ้ตัวเนี้ย
แก้
ถ้าเราไม่ดึงทิ้งเราก็ดึงลงมา
แก้
ดึงลงมาค่ะดึงลงมานะ
ต้องดึงลง
อันนั้นเขาเรียกอะไรคะดอกดอกยาปะ
ใช่ดอกหญ้าได้เรา
แก่รอบนะ
ดอกยาไม่สมบูรณ์เหรอ
ตัดไปไม่เป็นไร
หรือว่าแก่เกินไป
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือก็ก็คงประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แยกได้
อันนี้มัดเลยค่ะมัด
ได้
แยกอย่างเงี้ย แล้วเราก็
มัดนะ
มัดด้วยลวดนะ
มัดครับ
มัดด้วยลวดค่ะ
ใช่
มัดครับ
ไม่งั้นจะมันหลุด
สมมติว่าเวลาเราออกพื้นที่แล้วมาเป็นเบื้องต้น ถ้าไม่มัดมันจะกระจายหมดเลยค่ะ
อ๋อ
มันจะกระจายหมด
มัดแล้วก็ตัดไปนี่ให้มันน้อยหน่อย
มัดครูเอาเขียงมา
วันนี้ก่อนจะทำให้ดูมานี่มานี่อ่ะมัดสมมติว่าท่านเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมคะ
ไปไป
อืม
ตัดถ้าเราตัดยาว ถ้าเราไว้ยาว เนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีผล
อ๋อ ต้องตัดให้พอดี
ใช่ประมาณเลยให้เหลือครึ่งนิ้ว
ใช่ก็ต้องต้องให้ให้เหลือแค่เนี้ย
แล้วลวดนะคะ
ให้เหลือครึ่งนิ้ว
อ่ะดูนะคะ ลวดเนี้ยห้ามเอาขึ้นบนปลายลวดเนี่ย เราต้องเอาลงค่ะ
อ๋อ
เนี่ยแล้วเราก็เวลานั้นเราก็ทุบให้มันแตกเนี่ยแล้วใช้กรรไกรใหญ่มานี่นี่อ่านี่นะ สมมตินะเราเราก็ตัด
ใส่เกินไปหรือเปล่าเนี่ย
นิ้วไม่เท่ากันเนาะ
ใส่เกินไปก็ดู ดูนะเนี่ยไอ้ที่ว่าถ้ามัน
แต่ถ้ามีมีด
มันมันจะหลุดไปหมดเลย
เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทีนี้เราก็ต้องตรวจดูอีกทีนึง อันใหม่อันแรกอ่ะ เราทำเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย มันช้าแน่นอนแหละ อันนี้มันแข็งเกิน
ที่แข่งอะถ้าไม่ตัดออกแล้วมันหักหมดละกวาดอะ
เนี่ยอย่างเงี้ยหักหมดเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ดอกหญ้าใครดอกจะอ้วนเลยฮะ
ไหน
เนี่ยของใคร
ของครู
ที่นี่แหละนี่นี่อยู่นี่มั้งอยู่ในนี้
ของอ้วน
อืมอันนี้คู่กันอันนี้อันนี้ของเขาอันนี้ของอ้วน
แหละอยู่นั้นแหละไปเถอะตัดก่อน คือเราไม่ต้องทำหมดแล้วเราเอานี่ขึ้นไปเลยได้ไหมถ้า
ครับ ไม่เป็นไร
ช่างกล้อง
อืมเดี๋ยวแป๊บแป๊บเดี๋ยวถ่ายถ่ายแป๊บนึง
เอานี้ของครู
เอา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวอันนั้นใส่แหละนี่นี่ถือว่าว่าเสร็จแล้วนี่รวมไปเลย
แป๊บแป๊บ เอาเอาเอา
เราก็ตัดไอเนี่ย
เออใช่ใช่เอาไป
เออ
พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ
รวมไปเลย
อันนี้
อันนี้ของใคร
เออ
ของครู
เอาเอาไอ้ไอ้นี่
ของครูใช่ไหม อ้าววิธีใส่ เรียงดูความสวยงามของเขาก่อนนะคะ ดูอันไหนสั้นอันไหนยาว ที่ทำอ่ะอ้วนอ่ะจะต้องเรียงก่อน
เข็มตรงที่ใส่
อืม
เดี๋ยวมันจะเป็นฟันหลอ อันไหนยาวเอาไว้ตรงกลางลูก
อันนี้ยาว
ยาวไว้ตรงกลางสิไว้ตรงกลางหนูก็เรียงเบอร์เข้าไปไงลูก
อ้วนนี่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 สองสองสองวา
อ้าว
ใช่ใช่
เปล่า
อ้าวทีนี้
อันเนี้ยค่ะเข้าไป
อ่ะใช่
เดี๋ยวก่อนนะค่อยๆนะแป๊บนึงแป๊บนึง
เลย
เดี๋ยวร้อยนี่ก่อน ร้อยแล้ว ร้อยวิธีร้อย
ร้อยร้อยเข็ม
เชือก
เชือกอ่ะ
นี่ก่อนนะคะ
ไว้จ้ะ
ใส่เชือกนะ
ใช่เราก็เอาไปลนหน่อยนึง
เพื่อ
ไม่ให้มันหลุดเนี่ยลูก
ที่จริง แล้วก็ใส่เสร็จแล้วก็ทบครึ่ง วิธีทำอ้วนจำไว้นะอ้วนอาจจะลืมแล้วก็ได้ แต่เสียบอย่างนี้ เสียบทำไมทีนี้เราก็ขึ้นมาอีกทางหนึ่งเราจะล็อกเขาไงเราก็ใส่นี้เลยตื่นเต้นตื่นเต้น
ดูนะมันจะไม่เหมือนกันตอนนั้นมันมีสองอย่างเออ
ใส่ ใส่เสร็จปุ๊บ อ้าวอ้วนใส่ ใช่ เวลา เวลา เวลาจะใส่เดี๋ยวเดี๋ยวสาธิตนิดนึง เวลาจะใส่ ใส่เนี่ย อ่ะ แล้วก็ใส่เย็บไปเลยทีเนี้ยโอเค
มาอันต่อไป
เออ
ต้องค่อยๆดึงนะ
อ่ะ
อ๋อ
เงาถอยหลัง
เออ
อืม
เนี่ย
ทางนี้ก็จะเสร็จแล้วนะ
ทำไม่เสร็จเราทำไปเถอะ
ครู ใส่ลงไปเลย
มันจะมีอีกวิธีหนึ่งเราต้องดันโคนไปเรื่อยๆนะ ถ้าไม่ดันโคนเดี๋ยวเราจะใส่อันสุดท้ายไม่ได้
ใช่
นอนแล้วนะหนูมันนอนอิสราเอลนะลูก
นี่แหละ ตรงนี้แหละ ต้องดันตรงเนี้ยค่ะ
งั้นอะเออรูดแต่เชือกไป
มือมันจะไปด้วยไงพี่
นั่นแหละ
มือน้องมันจะไปด้วยไง เราก็ดึงให้ตึงอะค่ะ
อืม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 
เสร็จแล้วเราก็เอาอันใหม่ อันไหนอัน
แล้วเอามือขวานำ
นั่นแหละนิ่งๆงั้นนะเออ
มือมันสั้นนะสิน้องเอ้ย
วันเราทำได้กี่อันนะเนี่ย
ถ้าเป็นแล้วมันก็ได้ได้อันนะ
วันหนึ่งก็คงได้สิบอัน
อืม
อืม
ที่เขาจ้างเขาจ้างแค่อันไม่กี่บาทหรอก
อืม
ที่โรงงานเขาไปจ้างกันนะ
หรือห้าบาท กี่บาทมันแต่มันทำมัน
เขาทำเป็นขั้นตอนไง
มันทำหลายคน
อันนี้ห้าสิบตังค์อันนู้นห้าสิบตังค์อันนู้นห้าสิบตังค์
มันทำหลายคน
นอนแล้วครู
บอกแล้วต้องดันโคนลง
แน่นอนเอาเอา เอาไอ้นั่นดันโน่นไอ้โน่น
กรรไกรไขควงก็ได้
ไอ้นั่นไม่ใช่ไอ้ไอ้ไกล
ใช่พี่อ้วนอ่ะ
ไม่มีอีกอย่างหนึ่ง
ๆต้องต้อง
พี่อ้วนจับสายนิ่ง
อ้วนถ้าเป็นลักษณะนี้นะหนูจับยัดไปให้หมดเลยแล้วเย็บทีเดียวก็ได้อ่ะ
พี่พี่อ้วนต้องเรียงหมดเลยห้าอันเปล่า
อ่ะเรียงหมดเลยอ่ะ
แล้วพี่อ้วนก็ค่อยไล่มือใหม่
เออ อ่ะใส่ไปเลย
อืม
อ่ะใส่ไปใส่ไป
ไม่งั้นนะ
พี่อ้วนก็ทำอย่างเงี้ยพี่อ้วนก็จะกระดกกระเดก
ใส่อ่ะยัดใส่ไปเออนั่นแหละ
ก็ใช
กระดก
ทีนี้ได้อ่ะทีนี้
่
ถ้าพี่อ้วนยัดใส่หมดเลย
ก็ได้
แล้วพี่อ้วนลองขี้แล้วก็พี่อ้วนลองเย็บมันจะเป็นแนวเดียวกันไหม
เห็นไหมอันนั้นคือคนทำไม่เป็นนะน่ะ
ไม่อะอันประดิษฐ์อะหนูโยนให้พี่อ้วนหมดแหละ
อืม
เหรอ
เออแต่พอพวกลุยๆอะหนูเอา
นะ
ไม่แค่มันไม่แค่กัน
อันนี้ใส่ไป
ไอ้นี่ไม่ใช่มัน
อ๋อ นี้แหละเราต้องเรียงทีแรก ดอกหญ้าแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกัน
แค่
แย่ไม่ถูก
บางทีซื้อมามันสั้น
ไฟอ่อนไฟแก่มันก็มาไม่เหมือนกันปะคะ
ใช่
ไม่แต่มากเราซื้อเป็นกระสอบมันยัดไส้มา
ไม่ไม่บางทีเขาใส่มันเป็นรอบไงมันเป็นรอบอืมคิดเทคนิค
อ๋อ เดี๋ยวหนูเปลี่ยนตัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่หนูอะเข้ามาหา
อ่า
แล้วเดี๋ยวหนูอะจะต้องพาคน
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พาลูกบ้านหนูไปทำ
สมมติว่าถ้าเราทำเก่งแล้วกำหนึ่งเราทำสามกำก็ได้นะไว
ทำสามกรัมใหญ่ๆก็ได้ใส่ไป
เดี๋ยวฉันจะไปพาลูกบ้านฉันไปทำบัตรไง
ได้
ใหญ่ อันนี้มันใหญ่เกินอ่ะ หนูต้องทุบให้แบนรู้เปล่า
โอเคไหมพี่
มาทุบไม่แบนมันก็ใส่ไม่ได้
อืมได้ได้ได้
นะสวยงามตามหน้าตาหนูอะ
สวยนะคุณ
อืม
ไม่เอาต้องปิดอันนี้ เพราะว่าอันนี้มันไม่มี
คุณบอกฉันดิเดี๋ยวฉันทำให้
เออ
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ช่วยช่วยกันช่วยกัน
อืมเดี๋ยวฉันจะเรียงตามหน้าตาฉันอะความสวยอะ
สวยนะ แต่ถ้าพวกนี้ถ้าไม่มีมงกุฎมันก็ไม่สวย
คือเราเราเย็บที่เรา
ไอพี่
ได้
แต่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่
ได้
มา โอเค
ยิ่งเย็บเยอะยิ่งดี มันยิ่งมั่น เขามีเทคนิคนะ ถ้าจะให้ไม้กวาดคงทนน่ะ ให้ไปละลายน้ำเกลือใส่กระมัง แล้วก็จุ่มหน่อยแล้วก็ตากให้ดอกหญ้าคงทน เอาเอ่อละลาย
จุ่มน้ำเกลือ
เอาดอก
ละลายเกลือใน
ละลาย
หญ้า
น้ำใช่ไว้
มาแล้วพี่พี่ผู้ใหญ่มาแล้วค่ะพี่
ไอ้อ้วนมันจะเก่งนะ
อ่ะแอนเดี๋ยวหนูจะไปทำไม่แน่พาพี่มากไปทำนั่นกับ
เอ้านนให้เขาเห็นดิ
อ่าป้าลุนแล้วนะป้าลุนเสร็จธุระแล้วนะ
คุยกันแล้วใช่ไหมพัดลมพัดลมโอเค
ใช่จ้า เออ
หรือไอแอดไง
อ่ะนี่จะไปไหนต่อไอไปไหนก่อน
ก็ถ้าหนูพามาไปแอดไม่ไปแอดจะเอาเรื่องต้องไปกับนายอำเภอไง
เอานี่นะเที่ยงใช่ไหมเอองั้นเดี๋ยวหนู
เออ
อ่าก็อย่างเงี้ยค่ะ
โทรหาป้าเลย
พอเราเสร็จแล้ว
และนี่นี่ไว้หมดแล้วนะ
ย่ามใส่ที่หลัง
ถ่ายไว้ก่อน
อ๋อ ใส่มงกุฎ
ใส่มงกุฎใครกี่ลูก
แล้วเราก็ใส่มงกุฎนะคะ
เดี๋ยวก่อนดิ
ก่อนที่จะใส่มงกุฎได้เตรียมเชือกยังคะ
เดี๋ยวสิใส่ก็
อืม
อ้าว
ดูก่อนไง
ใส่มงกุฎทำไมคะ
ร้อย
เพื่อให้มันให้มันแน่นขึ้น
ใส่อะ ให้มันแน่นขึ้นอีกไง
เราเราเราไม่เราไม่ต้องเย็บตัวนั้นไงเห็นไหมนะที่เขาใช้จากเย็บนะแทนมงกุฎ
อ๋อต้องใส่มงกุฎด้วยใช่ไหม
อุตสาหกรรมอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่จากอุตสาหกรรมแต่
เพื่อเดิน
ต้องไปตัดเอาเอง
มันเป็น
เพื่อเดินเพื่อเดินเส้นแทนมงกุฎ
ใช่ใช่
ใช่ แต่
เราอะมันอ้วนแล้วเราก็นั่ง
ทีนี้เปิดพัดลม
ใช่
เรียบร้อยไปก่อนนะคะ
ได้แล้วนะ ตูดมันอะตูดเอาไว้หมกหมกเอาไว้ในดอกหญ้าเลย ถ้าอย่างนั้นอะหนูมันมันก็เห็นก้นหนูไง
ไม่เห็น
เห็นว่าอ่าไม่เห็นได้ไง
แล้วอันนี้ซื้อมาแพงไหมเนี่ยหนูมัดเท่าไหร่
ดูที่เป็นเห็นไหม
อืม
บางคนอะไปเย็บแล้วช่องไฟไม่เท่ากันมันก็ไม่สวย
อืม
ที่มันก็
บางคนเย็บไม่สวยมันก็จะห่างไง
ถ้าใช้มือมือ
จะห่างมันก็จะไม่สวยอุตสาหกรรมน่ะชาวบ้านเขาก็มันลงทุนสูงอะโตมันต้องหมื่นกว่า
มันช่วยได้เยอะ
อืม
จับเย็บเฉพาะแบบนี้โดยเฉพาะ
แต่ที่วัดเขาก็มีหลวงตานะทำไม้กวาดนะเขาดูเขาใช้ขวดพลาสติก
อืม
ที่ว่าขวดอ่าน้ำ
ไม่เห็นติดสักที
น้ำน้ำอารมณ์
น้ำเป๊ปซี่น้ำอัดลมที่ขายไม่ได้
อ่า
แล้วก็เย็บกันมา
เนี่ยเดี๋ยวว่าจะพาพี่พันธุ์เข้าไป
ทำไมไม่เห็นมีไฟเลย
เนี่ยเป็นเป็นเป็นขวดพลาสติก
ก็ดี นั่นแหละเด วัสดุเหลือ
ได้ได้
เดี๋ยว
ใช้
ได้ได้ได้เดี๋ยวนัดค่ะ
นัดนัดเอาเบอร์ผู้ใหญ่นัดกัน
พลาสติกใช้เอา
ได้เดี๋ยวไว้โทรนัดกัน
เดี๋ยวขอเบอร์เดี๋ยวก่อน
นะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอชื่อผู้ใหญ่
อ่า ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แอดก็ได้ ผู้ใหญ่แอด
อืมเอาที่จริงค่ะ
ชื่อผู้ใหญ่พิษหงทอง
นางพิษ
ค่ะ
พิษนี่พิษอะไร
พอพานสระอิสอสลาหนึ่ง
ได้
เออ
อ่า
ศูนย์เจ็ด
เอาให้มันตรงกัน
เอา
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
หนึ่งเจ็ด
เราใส่ดาวหนูไหม
อ่าดูที่
ศูนย์
ไม่เห็นหรอก
วัดเจติยารามหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเดี๋ยวศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครูเอาไว้ไหม
สอง
แย่ไม่เข้าหรอก
ศูนย์เจ็ด
มันเย่ไม่เข้า
เอาเอานี่อ่ะ
หนึ่งสอง
เออพอดีสีเดียวกันเลยคล้ายๆใกล้เคียงกัน
วัดเจติยารามหลวงตาเขาจะทำขวดที่
ตอนนี้ต้องเล็ง
อืม
ที่ขายไม่ได้อะนำมาใช้ประโยชน์โดยการทำเป็นไม้กวาดทางมะพร้าวเป็นที่
ต้องเล็งตรงนี้ค่ะเล็ง ควรจับชี้นิ้วลากกันนั่นเลย
เอา
อ่
เล็งมาอย่างนี้นะคะ
ไหมครับเออกระแทก
า
ได้แขวนได้เดี๋ยวจะได้เผื่อได้แขวนได้
กระแทกกระแทกหน่อยกระแทกให้มันเข้าไปสิ
อะไรอะกังหัน
แล้วเราก็กระแทกหน่อยนะคะพี่
กระแทกหน่อยหน่อยเอามันจุ่ม
ต้น
อ่าแล้วก็ตอก
ก้นแล้ว
สวยทำสวย
ตอกตอก
เสร็จแล้วเราก็ใช้ตะปูตอก
สวย
ใช่ ตัวเดียวพอ
แกเก่งหลวงตาทวีหลวงตาทวีไปงานต่อแล้วก็บ้านเดี๋ยวพาไปกระไดอำเภอไง
แล้วก็เอาใช้ตะปูตอก
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นจะพาเข้าไปดูเดี๋ยววันหลังก็ได้นัดกัน
เฮ้ยตะปูนั้นมันไม่ยาวไปเลยมัน
จะเข้าไปดู
ตะปูให้มันมาแบบนี้อะ
โอ้ยนี่มันทะลุเอาตัว
ตอนนี้ทำหมดแล้ว
ออกสั้นสิลูก
สั้นๆ มันจะไม่ค่อยตรงนะครับ
เวลาตอกเราต้องเล็งข้างหลังด้วยนะเผื่อเผื่อเราจะ
อืม
ตรงแล้วก็ตรงแล้วตรงแล้ว
แขวนไงจะได้ไม่บิด
อืม อย่างเงี้ยขายอันเท่าไหร่คะ
แค่นี้แหละ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ก็ไม่แพง
กันเอง
นะ
เนาะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
อัน
อะถือชนกัน
อ่า ผู้ใหญ่ถือชน
หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำไม้กวาดเนี่ยเราไอ้ทำโอเคไหมครับ มันเป็น
เอ่อโอเคค่ะดีค่ะ เพราะว่าหนูได้มาต่อยอดทำขาย
ครับ
ทำส่งตามร้านอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็ไปเรียนรู้มา
อืม
ก็มาสั่งทำแล้วก็มาฝึกทำเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไปติดต่อตามร้านส่ง
มันทำยากไหมอะ
ครั้งแรกคือยากค่ะพอครั้งต่อไปมันเราชินมือแล้วมันก็ไม่ยากแล้วค่ะทำง่ายทำได้ทุกคนนะคะ
อืม
อ๋อก็นี่เราก็ได้ชวนชวนเพื่อนๆที่อยู่ในหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ ชวนเพื่อนๆในหมู่บ้าน ชวนคนแก่ๆมาทำด้วยกันเนี่ยค่ะ ผู้สูงอายุ
เออผู้สูงอายุครับ
อืมวันหนึ่งทำได้เยอะ
วันหนึ่งเราทำได้กี่อัน
ก็ประมาณห้าหกอันค่ะถ้าเราตั้งใจทำจริงๆอ่าหนูขายประมาณห้าสิบบาท
ห้าหก มันขายเท่าไหร่อะ ห้าสิบบาทเนาะ
เพราะของหนูจะมีนี่ด้วยไงคะ
อืม
อ่าถ้าเป็นเป็นได้ธรรมดามันจะหลุด
อ๋อ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยหลุด
อ๋อเป็นเชือกอย่างดี
ใช่ค่ะ แล้วเราที่เราทำขึ้นมา บางทีเขาไม่ได้เอาเอาลวดผูกแบบนี้ไงค่ะ แต่ของเราเราเอาลวดดึงไว้เลยค่ะเพื่อไม่ให้มันหลุด
อ๋อ
ยืดระยะเวลาการทำด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายด้วยอืม
พอเราทำไม่หลุดเนี่ยมันก็จะขายได้เรื่อยๆค่ะ เขาก็จะแบบสั่งเราเรื่อยๆ
ครับดีนะ อาจารย์พูดถึงวิธีการสอนเนี่ยเราสอนยังไงครับ
ถ้าสอนก็แบบที่ที่ที่พูดไปครั้งก่อนที่ว่าเอามาชั่งแล้วก็ต้องมาแบ่ง
ครับ
ใช่
อ่า
เอามาแบ่ง
แบ่ง
ส่วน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 ที่ยาวก็ยาวไปสั้นก็สั้นก็ต้องต้องแยกต้องแบ่ง แล้วก็ต้องทำมาเป็นกำ
ครับ
ทำเป็นกำแล้วก็มัดแล้วก็ต้องต้องใส่แล้วก็เย็บแบบนี้แหละ
ครับ
พิธีก็ไม่ได้เยอะมากมายอะ
ครับ
ครับ
มันก็ไม่ได้ยุ่งยากใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ครับ
แล้วจากที่เราเคยไปสอนมาเนี่ยเอ่อนักเรียนที่เขาทำเนี่ยเขาเข้าใจแบบไหนบ้าง
ก็ก็ไม่มีปัญหาแต่จริง ๆ มันก็จะไปงงในเรื่องแบ่งเรื่องแยก
เออ
บางทีเนี่ยโคนนะบางทีมันอาจจะยาวสั้น ก็พยายามให้เขาดึงให้เขาแต่งเขาก็ต้องค่อยๆแต่งไป
เออ
ใช่ใช่นั่นแหละเขาเข้าใจเข้าใจง่ายก็ง่าย มันจะมันจะง่ายกับไม่กวาดแข็งหน่อย
ตอนนี้อาจารย์ก็ไปสอน
ครับ สอนครับสอนครับ
สอนตามหมู่บ้านอะไรเงี้ย
ก็ก็หมู่บ้านโดยมากจะไม่ไม่ไม่ค่อยได้สอนนอกจะเป็นของหน่วยงานของ
ราชการ
ราชการทางนั้น
ครับ
ครับ
เออ
ต่อไปสอบ
ที่ต่อมา
อืมครับ
ครับ สอนทีครั้งครั้งหนึ่งก็สิบคนยี่สิบคนถึงห้าสิบหกสิบคนอะที่สอน
นอกจากทำไม้กวาดแบบนี้แล้วเนี่ยยังทำไม้กวาดแบบไหนอีกครับ
ก็ก็ก็มีแค่สองอย่าง
ทางกระเพาะ
ไม้กวาดทางมะพร้าว
มะพร้าวแล้วก็มีจักสาร
เออ
จักสารเนี่ยหยิบหยิบแล้วมาดูเนี่ย
ครับเออ
แล้วก็มีสาร
มีมีจักสาร มีในรถอีกนะ
อ๋อครับ
มีจักสารหวายเทียมมีเต็มรถเลยนะ
ครับเออนี่ไง
เยอะ
อันนี้คือแก้วเยติ
แก้วยายติที่ใส่เนี่ยทำทุกอย่างครับ
ครับ ครับ
อันนี้แบบใหม่คิดเองค่ะ
เออสวยสวยสวย
อืม
นี่ก็สวย
อย่างนี้ถือว่ายังห้ามอยู่ธรรมดาเบียดแต่เบียดเขาอีก
พี่มาเรียนรู้ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าการอ่าเป็นทำไม้กวาดดอกหญ้าก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะซึ่งก็อ่าในชุมชนก็ชาวบ้านลูกบ้านเนี่ยก็ได้มีการทำขึ้นก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะคะ ก็เป็นการเหมือนเป็นปราชญ์ชาวบ้าน แล้วก็อ่าสิ่งเนี้ยสามารถนำไปต่อยอดในชุมชนได้ แล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์มีรายได้ แล้วก็ในส่วนของหมู่สามเนี่ยก็จะมีที่วัดเจติยารามนะคะ ซึ่งทางหลวงตา อ่าวัดเจติยารามหลวงตาทวีก็ได้อ่านำพลาสติกขวดที่ไม่สามารถขายได้นำมารีไซเคิลโดยการทำเป็นไม้กวาด และก็เป็นกังหัน ซึ่งทางหมู่บ้านเจดีย์หักหมู่ที่ 3 นั้นจะมีการทำในเรื่องของโครงการขยะ มีการทอดผ้าป่าทุก ๆ เดือน แล้วก็มีการคัดแยกขยะนะคะก็ในส่วนที่เราไม่สามารถนำไปขายได้เนี่ยเราก็จะนำมารีไซเคิลให้เกิดประโยชน์และมีรายได้ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีที่วัดเจติยาราม ซึ่งหลวงตาทำใช้อยู่กับวัดนะคะ ก็อันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์ที่สำคัญนะคะ
ตอนที่เห็นมีลูกบ้านหลาย ๆ คนมาเรียนรู้การทำไม้กวาดเนี่ย รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็เป็นปราชญ์ของชาวบ้านเลยที่ได้คิดค้นขึ้นมา เพราะว่าอันเนี้ยถ้าเราทำได้ก็ถือว่าเราก็มีเงินเพิ่มให้กับรายได้ครัวเรือนลดรายจ่าย แล้วก็เราไม่ต้องไปซื้อที่อื่น เราก็ซื้อในชุมชนของเราใช้ในชุมชนเงินก็จะเข้าในหมู่บ้านของเรา ให้เกิดประโยชน์
ดูจากอ่าการทำแล้วฝีมือเป็นไงฮะ
ก็ละเอียดนะคะ ก็ถือว่าจากที่เราซื้อที่อื่นมาใช้บางทีก็ไม่ได้ผลนะ แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ละเอียดก็ต่อยอดให้กับชุมชนได้ ก็จะพยายามต่อยอดให้ดีขึ้นนะคะ
พยายามพยายามเย็บอย่างนี้นะเย็บเย็บไปทางเดียวก่อน
ไม่เอาถูกพี่ไม่ใช่ได้นี่พี่เห็นอือหือจะติดผ้าไอ้เนี่ยไม้กวาดของตัวเองมากแป๊บนึงเออเอาเอาโอเคอืมชื่ออะไรคะ
อ๋อนี่ชื่อสำราญแสงโส
ผมเลิก สำราญแสงโสม
แล้วมันได้แล้ว
เออ
โอเคครับ
ครูอันไหนของ?